เฮ้ยใครพกปืนเข้าบ้านวะใครพกปืนเข้าบ้านพี่เนี่ย
ขอโทษครับพอดีว่าผมมาแบบ
คุณมาทำอะไรบ้านผม
ยิงปืนเล่น
บ้านผมไม่มียาบ้าคุณ คุณมาทำอะไรบ้านผม
A few minutes later.
สวัสดีชาวจาก
อะไรนะ ชาวจักสารทุกคน
หรือเอาไปสวัสดีชาวจากนี้ทุกคนด้วยนะคะ
อ่ะต่อ อ่ะแล้วพี่พูดว่าไงต่อ
หนูจำได้แค่
สวัสดีชาวอาณาจักรชานีวันนี้เรามาพบกับเกม
ไม่ใช่ มาพบกับเกมไม่ใช่ พูดผิด
อยู่กับเกม
ไม่ใช่ด้วยไม่ใช่
อะไรวะหนูลืม
โอ้โหไอ้พวกนี้ เรียกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันได้ยังไงแค่นี้ก็จำไม่ได้ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
Identity
เกลียด
สตาเด๋อขอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay เติมเกมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงถึง 300,000 คน
ตาเด๋อเติมทุกเดือน
สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง
โอ้ยนอนกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง stardewtoon นำโค้ด stardewtoon ไปใช้ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมมาใช้โค้ด stardewtoon กันเยอะๆนะคะ
เติมกันเยอะๆเผื่อสตาเด๋อมันจะเล่นป้าบ้างก็ได้ข่าวว่าเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ความเห็น
แต่มันเป็นความผิดหนู
ถูกแล้ว อะไรนะเสียงวูบเสียงวูบ อ๋อสายไหมอ๋อ
ปากเขาเกิดโรงงานพี่ปากเขาเกิดโรงงาน
เดี๋ยวปิดน้อยก่อนปิดน้อยก่อนครับ
โอเคครับ
ทำไมทุกคนต่างแต่งธีมขาวทำไมหนูแต่งธีมเขียวอย่างเดียว
เอ้ยรอให้หน่อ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 ย
มาแล้วจ้า
มาเวลมาเวล
มาเวลชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โอ้ยผมกำลังเปิดกล่องเพลินๆเลยอะครับเมื่อกี้นี่
ใช้ไหมที่หนูอยากได้อยากโดนอยากได้อยากลงกลาง
โอ้โหไอ้ถังมาถึงมันก็ทุบตีเอา
ทุบตีอยู่เลยใช้ไหมไหมครับใช้ไหม
โอ้โหสายเกินไปแล้วครับสำหรับคนอย่างเธอน่ะตายแล้ว
ไปไหนบอกผมมา
เฮ้ยรัน
ให้อภัย
พี่ไม่สังเกตแบบนี้มันตอนกลางคืนเหรอเนี่ยพี่เห็นพระจันทร์ว่ะ
เฮ้ยพระจันทร์ไหนอะพี่พระจันทร์
พระจันทร์อยู่ทางบ้านเล็กอะจ๋า
พี่โอไอ้ถังมันผอมขึ้นนะพี่ตะกี้เนี้ย
จริงเหรอ
ใช่ปกติมันจะตุ้ยด้วยกันนี่
ไปแล้วนะ
บูลลี่ว่ะ
น่ารักไม่ได้บูลลี่น้องเขาน่ารัก
เอ็งบอกตุ้ยนุ้ยเหรอ
น่ารักพี่น่ารักน่ารัก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
น่ารัก
น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
โอ้โหไฟแดงจ่อตูดมาแล้ว ไฟแดงจ่อตูดมาแล้ว
พี่คิวยืนถอนก็ได้พี่
เลขอะไรวะยืนถอนเลขอะไรวะไม่รู้ละเมื่อกี้ขดมั่ว
กับเขา
เมื่อกี้พี่กดยืนถอนมั่ว
น้องถังทำดั้งมาด้วยเหรอ
ฮะหนูทำดั้งมาด้วยเหรอลูก พกดั้งมาด้วยเหรอ
มีดั้งมาด้วยแอด
พกดั้งมาด้วยเหรอลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจู
น้องถัง
ไปด้วยกันไปกันครับ
ไปแล้วค่ะ
แข็งแรง
ไป
เฮ้ยถอยถอยถอยพี่เคลียร์เขาเองพี่เคลียร์เขาเอง
ถังตามต้องการจะไล่คุณ
มีอะไรมีปัญหาอะไรกับผมล่ะว้ายกดตัวทอง
โอ้
เอ้ยอ้าว
ไม่โดนโทษปีโทษกอง
อ้าวเขาเอาตัวทองมาว่ะ
ระเบิดไม่โดนเลยอาเอ๋
งอ งั้นก็ได้เวลา
ทำไมจ๊ะ
อุ้ยอันนี้ลมใหญ่ไม่เอาไม่เอาลมใหญ่ไม่เอาลมใหญ่เก็บก่อนเก็บก่อน
อะไรใหญ่ๆนะ
เอาลมเล็กมาอ๋อพี่กดผิดไปเป็นลมใหญ่นะพี่อยากได้ลมเล็กนะ
เขาปาตุตักเขาปา
เขาอยากได้ลมเล็กๆก็ไม่บอกกัน
ตุตาตุตา ตุตุตาตาตา
นี่แน
ตู้ตา
ตุ
่
ตู้ตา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 
ตุตุตาตาตา
อะไรตูตาตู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 ตาตาตา
เขาว่าตู้ตาเขาว่าตู้ตา
ตูตาตูตาเพลงลูลาเหรอคะ ฉันชอบในเสียงดนตรี
อ๋อกดตัวทีกดตัวที โอ้โหมึงเอามาสองตัวเลยอ่ะ
เฮ้ยต้องการใจ
เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่า
สวยมาก
สองตัวเลยอ่ะ เอาพี่ไปอยากจะหนีมันไปให้ไกลโอ้ยแต่ไม่รู้ต้องทำอย่างไร
โอ้ยทุกคนเหมือนกัน
โอ้ยสามตัวแล้วพี่สี่ตัวเลย
สามตัวเลย สามตัวเลยยังก็ได้เวลาขี่เมฆแมน
นี่ไม่ไล่แล้วตุ๊กตาไม่ไล่พี่ตุ๊กตาไม่ไล่
พี่ขี่เมฆหนีแล้ว อุ้ยดีนะที่เราเป็นคนขี่เมฆคนดีขี่เมฆได้ Amazing
พี่เป็นโกคูเหรอพี่
ใช่พี่เป็นโกคู
ก็
เอาโอ้ยยิงปืนมหาภัยทำไมต้องทำลายน้องถังด้วย
เอ้ย
พ่อคะอย่าทำหนูไปทำเอมม่าหนูไม่ใช่เอมม่าสักหน่อยหน้าหนูเหมือนเอมม่าเหรอ
อ่ะ น้องถังเจ็บ อย่าทำหนูเจ็บหนูเป็นเอมบ้าไม่ใช่เหรอ
หน้าหนูเหมือนเอมม่าตรงไหน หนูไม่จะเหมือนเอมม่าสักหน่อย
เจ็บ
พี่ตุ๊กตาสองตัวพี่คิวบ้านเล็ก
เอาจริงเหรอ
จริง
จริงเหรอไม่จริงไม่จริงไม่เชื่อไม่เชื่อไม่ใช่เรื่องจริง
ตกใจหมดเลย นี่นะฟังเสียงยิงปืนทันอ่ะ
ผมจะขี่เมฆหนีคุณพ่อไปให้ไกลแต่ไม่รู้ต้องทำอย่างไร
แล้วก็บินขึ้นกลับฟ้า
เมื่อกี้ขี่เมฆโชว์พ่อเลยหนึ่งที พ่อได้แต่แหงนหน้าเอา
ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้
จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้
เอายัง เอายัง
ว่าไงครับรอบนี้มีอั่งเปาหรือยังครับโอ้โหแมปโรงพยาบาลด้วยอย่างชอบเลยมา
อืม
มีอ่างเปาและมีอะไรกินมีอ่างเปา
ไหนขอดูอั่งเปาของเลือหน่อยดิ
อ่างเปาอ่างเปา
ไหนอั่งเปาของเลือ
อ่างเปาอ่างเปาอ่างเปาของอัวอันหนึ่งนะ อุ้ยอันนี้ผู้ชายขอโทษ
โอ้ยอันนี้ผู้ฉากมันไม่ใช่
งุย
โอ้ยนี่
งุ
โอ้
ผู้ชา
ยงุยงุ
ย
ย
ยงุย
งุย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 
งุยงุยงุย
โอ้ยเสีย
งุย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 
คน
อะไรนะ
อ่างเปาผีอ่างเปาผี
อ๋อผิดผิดผิด
โอ้ยอันนี้ผิดสูตร
อันนี้ก็ผิดอันนี้ก็ผิดไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ่างเปาอ่างเปาอ่างเปาหาแป๊บนึงนะ
ไหนไหนไหนหา
อ่างเปา
ไหนอั่งเปาของลือนะอั่งเปาของลือ
อ่างเปา
เอ๊ะไม่ใช่ skin นี้นี่ ไม่ใช่ skin นี้ดิก่อนหน้านี้ไม่ใช่ skin นี้ดิ
ตู้เสื้อผ้าเปิดก่อน
อ่ะเปิด
เปิดเสื้อผ้า
เปิดก่อน
เอ๊ะอั่งเปาหรือสายไหมถามเซอร์นะอยากเอาอันไหนเลือกมา <laughs> เซอร์ฝั่งนู้นบอกไม่เอาหรอกค่ะ <laughs> คนบ้าอะไรเอากับหุ่นยนต์ ไม่ใช่ Detroit Become Human นะคะ
A few minutes later.
อย่างชอบเลย
อยู่ชั้นสองค่ะ โอ้
โอเคจ้า
อ่างเปานะอ่างเปามากินอ่างเปา
เขาเดินไปทางไหนอะคะรู้หรือเปล่าคะ
มาเดี๋ยวไม่เห็นแล้วอ่ะเขาไปอยู่กับเราแล้ว
อ้าวสวัสดีค่ะ
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ ขออังเปาหน่อยค่ะลุง ขออังเปาหน่อย
ให้รับดีๆเอาใจ
ไม่เอาจะเอาสายไหมจะเอาสายไหม ขอสายไหมขอสายไหมอ้าว
เอาระเบิดไป
ไอ้นี่แม่ง
เอาระเบิดไป
เอ๊ะไอ้นี่
ขอแต่เฮ้ยเกชามาเกชามารู้แล้วน่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เกชาไป จริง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 
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เอาเร็วหนูไปเชียร์อีก
เชียร์เป็นคนพี่เชียร์เป็นคนพี่
เอาเชียร์ผิดคนด้วย <laughs> ตีดีมีแต่คนแปลก
แป๊ก
มีแต่คนแปลก แปลกนั่นเลย เ
กินแล้วเลยนะจ๊ะกินแล้วจ้า
ไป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 พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วฝากตูดฝากดูอย่าเพิ่งพับนะอย่าเพิ่งพับอย่าเพิ่งพับอย่าเพิ่งพับ
เขาพูดขึ้นเขาพูดขึ้น
โอเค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  เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป มาแล้ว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  อะไรอะ อะไร
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อีกทำอะไร ไอ้เอง
เกิดอะไรขึ้นไหนเล่าสิ
อีมึงทำไปทำไมเอง
วาร์ปโอริโอ
มันวางโอริโอ5 บาทอีกแล้ว
โอริโอ5 บาท อร่อยเหาะเลย
มันวางโอริโอ5 บาท
พี่สาวฮะ พี่สาวอยากได้อ่างเปาไหม
อยากได้ค่ะ
ไม่ได้ถามคุณ
เฮ้ยสวัสดีครับ
อ้าวเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหมคะเอาอ่างเปาไหม
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยว้ายไปดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาอ้อมมาว่ะเขาอ้อมมาว่ะรอ
ทำไมเขาไปโดนระเบิดของอ้ว
อย่าพับนะอย่าพับนะอย่าพับนะ
ได้
พี่ครับอ่างเปาหรือสายไหมหรือจะเรียกผมก็ได้นะ
เลือกคุณได้ไหมภายในคืนนี้อยากได้กี่ครั้งให้ฉันบอกรักเธอ
อ่างเปาไหมคะ
เฮ้ยเขาไปไหน
แปะติ๊กเกอร์
เฮ้ยอยู่เฉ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 ยได้แหละได้แหละได้แหละ
ขอบคุณนะครับขอโทษที พอดีว่าผมอยากกินอ่างเปา
อ้าวแล้วเขาไม่สนใจเราเลยใช่สิเราไม่ใช่คนถืออั่งเปา อ่ะคิวก่อนพี่สั่งจองน้ำหอมนึง
ได้แล้ว ฉันถืออ่างเปา
โอเค สั่งจองละสั่งจองละ
อ่างเปานะ
ถ้าจะมีคนอมเงินว่ะ 4,000 กับ
อ่างเปา
3,000 ไม่ส่งให้ราชากับอัศวินมันเลยว่ะ กูอย่างชอบเลย <laughs> กูอย่างชอบเลย เฮ้ย
จะเอาเก็บไว้ไปซื้อของ
เฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ใคร เก็บเอาไว้ซื้อของที่ไหนบอกมา
จะไปช้อปปิ้งค่ะ
มันจะไปช้อปปิ้งเองมันไม่ให้ราชา
พี่ หนูไปยืนข้างไม้เขากดตัวทองใส่หนู
กลัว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  ทำไมอ่ะ
เฮ้ยอย่ายืนบังดิวะ
กลัวไม่ได้
เฮ้ยมีคนยืนบังราชาว่ะ
พี่กับต้นไม้พับเสียงได้
เอา
เอาแล้วเขาเข้ามาทำไม
เข้าทำไมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เด็กๆไม่เอาอ่างเปาเด็กยิงหนู
เพราะฉะนั้น
อะไรอ่ะนั้น
ไปดีกว่าไปไหนคุณเกชาไปด้วย ไปด้วย
ของผมคุณจะมาแย่งให้อ่างเปาผมได้ยังไง
ว้าย ไม่นะ ไม่นะ หนูโดนเกลียนหนูโดนเกลียน แมว
พี่คิว
ช่วยด้วยหนูโดนเกลียนหนูโดนเกลียนว่าไง
ไม่
ว่าไง
อ่างเปาไหม
ว่าไง
อ่างเปาหรือเปล่า
ไม่เอาแมว
ไม่เอาทำไมจะไม่เอา
ไม่เอา
ทำไมถึงจะไม่เอา
ไม่เอาอ่างเปา
ใช่
ว้ายมาตามไปแล้ว
เธอจะไปไหนฉันจะไปละมา
โดนด้วยเฮ้ย โดนด้วย
เฮ้ยมีใครทำอะไรวะ
นี่อยากเอาได้อ่างเปาอะเนี่ย
เมื่อกี้ใครทำอะไรวะ
อยากได้อ่างเปา
ใครทำอะไรอ่ะ
ไอ้พูดอะไรอ่ะ
ไออีทำอะไรอะ
ใครทำอะไรอ่ะ
อีทำอะไรอะ
พูดอะไรวะ
อีทำอะไรอะ
อ่างเปา
อุ้ยใช้เมฆไม่ทันอะอยากจะขี่เมฆใช้ไม่ทันเลยอะ
กลับบ้านได้อ่างเปา
โอ้หนูอยากขี่เมฆอะแม่ไม่ให้หนูขี่อะ เมื่อกี้มีคนยิงปืนติดขื่ออะ
ไม่มีค่ะไม่มี
มีคนยิงปืนติดขื่ออะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ